ทำไมเวลาคลอดลูกต้องนอนคลอด สมัยโบราณจะเห็นว่าผู้หญิงนั่งยองๆหรือยืนคลอดลูก หรือบางคนก็ดึงผ้าที่แขวนไว้บนคือแทบจะเป็นท่านั่งคลอดนั่นเองค่ะ มีการศึกษาจากหมอที่ชำนาญเรื่องการทำคลอดในสมัยก่อน เขามีความคิดว่าการนอนคลอดนั้นไม่ดีหลายอย่างเช่น การคลอดดำเนินไปเด็กมีโอกาสที่จะเกิดการขาดออกซิเจนได้ เพราะท่านอนคลอดนี้ลูกจะกดทับเส้นเลือดได้ง่าย กดได้มากกว่าท่านั่ง ส่วนท่านั่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนั่งยองๆ ช่องเชิงกรานจะกว้างออก และอาศัยแรงโน้มถ่วงเด็กจะเคลื่อนออกมาสู่พื้นล่างได้ง่าย นอกจากนี้ท่านั่งคลอดยังทำความสะอาดได้ง่ายไม่สกปรก เพราะเลือดน้ำคร่ำต่างๆ จะไหลลงไม่เจิงนองเหมือนท่านอน แต่เหตุที่คลอดท่านอนเป็นที่นิยมก็เพราะว่าคลอดท่านี้เหมาะสมกับการผดุงครรภ์ที่จะทำคลอดและทำได้สะดวกกว่า เพราะท่านั่งคลอดคนทำจะทำได้ลำบาก ไม่คล่อง ข้อเสียวิธีนั่งคลอดก็คือบางคน โดยเฉพาะท้องหลัง การคลอดท่านั่งได้ดีเกินไป คือออกมาง่ายจนแพทย์ปรับเด็กไม่ทัน การที่มาคลอดออกมาเร็วเกินไป มักจะทำให้ฝีเย็บฉีกขาดมาก เพราะคนทำคลอดประคับประคองไว้ไม่ทัน อีกอย่างหนึ่งคือท่านั่งคลอดจะเสียเลือดมากกว่าท่านอนคลอด แต่ไม่ได้มากมายอะไรจนน่าวิตกขนาดนั้นนะคะ ปัจจุบันการนอนคลอดจึงเป็นที่นิยมนั่นเองค่ะ